พาไปดูภาพงานเลยดีกว่าเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่เซ็นทรัลแกรนด์นะคะ
จ้ะ อืม
ไปดูความหวานไปดูความสวยความหล่อของพี่หมากพี่คิมเลย
ไหนดูสิ
ต้องบอกว่าโอ้โหสวยงามมากนี่คือเป็นชุดแรกที่ใส่มาให้สัมภาษณ์สื่อก่อนเนาะ
อ๋อมีหลายลุคเหรอแม่
ใช่แล้วก็เดี๋ยวมีอีกลุคนึงก็คือถ่ายรูปแล้วก็อ่าอีกลุคนึงคือ after party ด้วยแม่จ๋านี่ดูสิคือหล่อสวยมากแบบความเจ้าบ่าวเจ้าสาวคือออร่าจับสุดๆแม่ก็คือพี่หมากพี่คิมค่ะก็มีการเปิดใจนะคะเนี่ยค่ะสวยมากแม่เมื่อวานคือแบบ
โหพี่คิมสวยมาก ค่ะ เออ
เว้ยสวย
หล่อ
เจอหน้ากันบอกหยุดเมาส์ก่อนถ่ายรูปก่อนเร็ว <laughs> คิวรอยาวมาก
อืม
แล้วเป็น สองชั่วโมงแม่เพราะว่าคิวยาวมากและในงานดอกไม้สดทั้งงาน
โอ้ ค่ะ อือหือ
อืม
ฉ่ำว้าย
คือที่ที่ที่อิตาลีก็ว่าสวยแล้วเนาะ
หวานมาก ว่าสวยแล้ว
แล้ว เนรมิตที่ไทยสวยใหญ่เลย
อือหือ
แล้วคือบ่าวสาวก็ดูดิ
สวยแบบสวยอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงเอออันนี้คือเขาก็
สวยเลยแม่ อันนี้คือนั่งดูอันนี้ไงที่เป็น presentation ที่เขาไปขอกันนะเนาะ
อ๋อ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าพี่หมากพี่คิมก็เปิดใจโดยพี่หมากบอกว่าก่อนหน้านี้ในงานแต่งที่ต่างประเทศที่เราก็จัดที่อิตาลีอะเนาะเลโคโมก็ไปรอบนึงแล้วเราให้คำสัญญากันว่าตั้งใจแล้วว่าจะดูแลกันให้ดีที่สุด
จ้ะ โอ้โหโอ้โห
แล้วก็จะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันและจะรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองนะคะให้ดีขึ้นในทุกๆวันปรับตัวเขาบอกว่าหลังจากเป็นสามีภรรยาแต่แทบไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะเขาคบกันมานานมาก
เออ
อ่า
ก็จริง
นะเราเป็นครอบครัวแต่ก็เหมือนเป็นเพื่อนในบางทีค่ะซึ่งเราเนี่ยรับทุกอย่างกันได้หมดละ
อุ้ยอุ้ย อืม
นี่อุ้ยแสบตาแหวนเพชรหรือไฟฉาย
เออโอ้ดูเพชร
แล้วก็ปรับตัวกันมาสักพักหนึ่งแล้วคิมบอกว่ามีคำหนึ่งที่พี่ชายถาม
เบลอเบล่า อู้อู้
ขอรู้หน่อยได้ไหมว่าตกหลุมรักพี่หมากตอนไหนและทำไม
เออ
เออ
มันนึกไม่ออกเพราะเราอยู่กัน
อ๋อ
มานานมันมันแปดเก้าปีจะสิบปี
คือ จู่ๆความรักมันก็สุกงอมขึ้นมาไม่รู้ว่าไปตกหลุมรักเขาตอนไหนเนาะ
เอ อ จนจำไม่ได้แล้วว่าเราไปเริ่มรักเขาตอนไหนเนี่ย
อ๋อตายตาย
อืม
จำได้แต่โมเมนต์ดีๆที่เราเติบโตมาด้วยกันอยู่ในทุกช่วงชีวิตของกันและกัน
โอ้โห
อืม
รักซึมลึก
อืมเขาเหมือนบ้านของเรา
จริง
เออ
และเราก็อยากจะเป็นบ้านของเขาหน้าที่ภรรยาคิมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
โอ้โห เออ
และก็จะทำให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับแพลนมีลูกล่ะคิม
ค่ะ
เออเออ
อืม
ขอเวลาเคลียร์หลายๆอย่างอีกสองปีแม่
อ
นี่พี่ย่าไปด้วยพี่ย่าสวยมากแม่
ืม เออ
พี่ย่าก็คือใส่ไฟฉายไปเหมือนกัน
เออ
เออ
โอ้ยไฟฉายนี่โอ้
แหวนมั่นเจ้าสาวคนต่อไปเจ้าสาวคนต่อไป
ย ไฟฉาย
เออ
นี่แม่แล้วก็พี่ณเดชน์เขารอเอารอรับ
อ๋อ
เอ อเสร็จแล้วก็เข้าไปถ่ายด้วยกันมามามานี่
นี่นี่ เออ
อันนี้คือ after par
ค่ะ
after party ฉ่ำไม่ไหวแม่ไป
เออ เออ นี่อีกลุคหนึ่งนี่อีกลุคหนึ่งโอ้โหการเต้นของฝ่ายชายเป็นไงโอ้พริ้ว
ไปค่ะคิม ไป ไปอีกไป นี่
คอบ่าไหล่นะ
แล้วในงานไม่แน่ใจได้ถ่ายพี่โอ้ไหม
เออ
แกแกร้องเพลงนะแกสัญญา
จริงเหรอได้ร้องด้วยเหรอ
ก็เราคุยกันงานแต่งในตอนที่เราถ่ายหมอหลวง
เออเออ
เออเออ
โอก็บอกไม่รู้จะให้อะไรคิมเดี๋ยวโอ้ร้องเพลงให้เอาไหม
อ๋อ เออ โอ้โห
เออหนึ่งบทเพลงอ่ะ
โอ้โห
จันโอบอกงั้นเนี่ยนี่นี่นี่
โอ้โหโอ้โหพริ้วไหว
พี่คิมบอกไม่เป็นไรพี่คิมเกรงใจมากพี่คิมบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
เขาบอกว่าขอเวลาอีกสักสองปีจะมีลูกแฝดเลย
โอ
โอ้โ
ได้ไหมล่ะ
้
ฮ
เขาบอกถ้ามีลูกแฝดคงไม่ไหวเพราะเห็นเพื่อนมีแล้ว
อา อ๋อ
ท้อ
อ๋อ
ท้อ
ไม่แน่หรอก
ขอมีทีละคนขอมีที่ผ่านมาเราทำงานค่อนข้างเยอะมากพอแต่งงานแล้วอะเขาขอช่วงสองปีนี้ในการใช้ชีวิตแบบช่ำๆแบบสามีภรรยาให้เต็มที่
เออ อืม
ใช้ความ สอง คนอะเนาะ
ใช้ความสองคนแล้วค่อยมีน้อง
เออ จ้ะ
อยากจะเที่ยวให้สุดไปเลยแต่พี่หมากอะเตรียมห้องไว้ให้แล้ว
เออ อือฮึ
ด้านหมากบอกว่าอยากได้ผู้ชายมาก
เออ
จะได้เล่นกับเขาได้เต็มที่
อืม
พาเขาไปเที่ยวป่าเที่ยวเขา
เออ อ้อ
แต่คิมบอกว่าอยากได้ลูกสาว
โอ
อา
เพราะฉะนั้นจุดจบคือสองคน
้ ค่ะ
เออ
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งคิมเตรียมพร้อม
ชายหญิง
เตรียมพร้อมฮันนีมูนล่ะพี่คิม
เออ
เป็นที่ที่อยากไปมานานแล้วและอยากพาเขาไปด้วยเป็นทริปนิวซีแลนด์
เออ
อืม
พี่หมากบอกว่าผมอยากพาไปเที่ยวธรรมชาติ
อ๋อ เออธรรมชาติ
อืม
ผจญภัย
อากาศดี
เออส่วนพี่คิมบอกว่า
เออ
อยากไปฝรั่งเศสตอนใต้
อือ
อะไรกันล่ะคู่นี้ไปช่วงประมาณเดือนกรกฎาคม
เออ
อ๋อ
สรุปก็คือไปทั้งปี
เออ
เออ
เนาะอะไรที่
ไป ท ไปกับทางฝ่ายชาย หนึ่งไปกับที่วังของฝ่ายหญิงอีก
หนึ่งกับ
หนึ่ง
คิมบอกว่าหอมแก้มตอนตื่นนอน
ไปคนละที่ โอ้ อุ๊ย ตาย
เขาบอกซีเรียสมาก
ทำไมอะ
ถ้าไม่หอม
เออ
ไม่ให้ออก
อืม
ทำไมถึงไม่หอม
เออ
อืมเข้าใจเพราะทุกวันนี้
อืม
ทำไมลูกถึงไม่กูดบายแม่ก่อนไปโรงเรียน
Fail เลยเนาะ
วันนั้นเป็นวันที่เฟลและแพทต้องรอจนถึงบ่ายสองครึ่งเพื่อพูดกับเขาคำนี้ว่าเมื่อเช้าหนูลืมกอดแม่นะ
โอ้โฮ เออ เออ
ก่อนออกไปโรงเรียน
ตาย
แม่ครับ แม่ต้องเตรียมใจไว้นะครับ เพราะว่าอีกหน่อยผมก็จะได้ไปกอดคนอื่นแล้วครับ
ภูมิพูดเหรอภูมิภูมิบอกน้องภูมิบอกเหรอ?
โทษนะภูมิพูดเหรอคะเพราะของหนูเพิ่งหกขวบกว่าของหนูอีกไกลมากแม่
เออ
เฮ้ยแต่มันเฟลติดหนูเข้าใจคิมเลยเพราะแค่ลูกไม่มาแบบ
คนที่เรารักอะเนาะ
กอดเราอะ
อืม
เชื่อแบบแพทเก็บอารมณ์เนี้ยไปจนถึงบ่ายสองครึ่งเพื่อไปรับเขา
เด็กอะมันไม่ได้คิดอะไรแล้วมันก็ไปเล่นกับเพื่อน
หม่นไปถึงตรงนั้นเลยเหรอ?
ใช่
แล้วแม่มันยังคิดอยู่อีก
แม่คิดเขาก็บอกว่าเขาลืมเพราะวันนั้นน่ะเขาตื่นเต้นเพราะเขาต้องเตรียมหอย
อ๋อ
เออ
เตรียมอะไร
เออเออ
ไปไปทำกิจกรรม
ไปทำกิจกร
เออแล้วเป็นไง
รม
อาแล้วนี่รูปอะไรอะ เขาโชว์รูปอะไร
สบาย
ว้ายว้ายเอาออกไปนะกลัว
ขึ้นมา อ้า ย อ้าว นี่เป็นไงเข้าใจ
อ่ะ
เห็นโอป้ายังเห็นโอป้ายัง
เขาเลย เออ
เออ
เฮ้ยหล่อจังเลยอะ
พี่คิมสวยมากเกรงแล้วในงานอ่ะ
เออ
ก็คือทุกคนขอถ่ายรูปเขาเขาเกรงไปหมด
โอ
เออ
เขาเก้ รงไปหมดดูสิ
เขาให้ เขาลิสต์เท่าไรล่ะด้วยไหมในงานอ๋อ
เขาไม่ลิเท่าไหร่เขาไปหล่อเขาเป็นแนวเกาหลีแล้วก็
หล่อจริงโอปป้า เนาะ
ป้าทุกคนคุณป้าทุกคนขอใกล้ชิดอยากให้เขาขอ
ครับ
นี่ ๆ ๆได้อ่านคอมเมนต์ชาวเน็ตยัง
ล่าสุด ชาวเน็ตเขาว่าไงอ่ะ
เขาเชียร์ เขาจิ้น เออ
เขาจิ้นใครอ่ะ
เขาคงไม่จิ้นคนแต่งงานแล้วมั้ง แกจะให้เขาจะจิ้นคิมหมากอีกทำไม โอ๊ย ถามคำถามอะไร เขาก็ต้องจิ้น พี่แพทพี่แพท
เอ
เอ
เออแล้วก็
อ
อ
พี่เลสแบบครอบครัวที่มีความสุข
เป็นรูปแรกเป็นรูปแรก
ฮะ งามมากอ่ะ
จริงๆมันมีรูปก่อนนั้นนั้นเมื่อปี
ปีใหม่
ปีใหม่
อืม
อันนั้นน่ะคือไม่เช็ครูปอันนั้นน่ะคือจุดเริ่มต้นของปีแรกคือการ
โป๊ะความอันนั้นโป๊ะ
โอ้แม่
อันนั้นคือโป๊ะ
จนแพทเห็นว่าทำไมคนไลค์เยอะ
เออ
คอมเมนต์เยอะเกิน
เออ
สไลด์อ่า
โป๊ะ แต่อันนี้คือตั้งใจ
ตั้งใจแม่เราไปด้วยกัน
แล้วก็องค์ประกอบรูปสวยเหลือเกินสวยเหลือเกิน
โอ้ยขอบคุณมาก
สวยมากเห็นไหมนี่แหละเวลาเขาชมว่าสวยก็ต้อง
มีความสุขมีความสุขลูกมีความสุข เออนั่นน่ะ
ครอบครัวมีความสุข
นะคะดีค่ะดีมากๆ
เออ